สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับต้องบอกว่าเรามาอยู่กับอีกหนึ่งรถนะครับที่เป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับที่ต้องบอกว่าในบ้านเรานะตอนนี้นะครับมีรถไฟฟ้าขายหลายรุ่นจริงๆนะครับตั้งแต่รถ SUV crossover ซีดานแล้วก็ Estate อะไรต่างๆเนี่ยมีให้เลือกมากมายเลยนะครับวันนี้เรามาดูรถรุ่นนี้กันครับกับเจ้า Volvo C40 Recharge ตัว Twin Motor นะครับต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยค่อนข้างจะน่าสนใจเลยนะครับด้วยความที่ดีไซน์ของเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะโดยที่ไม่มีรถแบรนด์อื่นหรือว่ารุ่นอื่นเนี่ยที่เป็นแบบ coupe SUV crossover ไซส์แบบนี้นะครับต้องบอกว่านี่เป็นหนึ่งในตัวเลือกเดียวเลยก็ว่าได้ที่เป็นแบบดีไซน์ coupe นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันน่าสนใจตรงไหนแล้วก็กับครั้งนี้นะครับ model year 2024 เราไปดูว่ามันเปลี่ยนตรงไหนกันบ้างครับไปดูกันเลยครับ ต้องเริ่มมาจากดีไซน์ด้านหน้าของเจ้า C40 กันก่อนเลยนะครับเพราะว่าดีไซน์เนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนนะจริงๆยังเป็นดีไซน์แบบ Volvo ที่เป็นรถไฟฟ้า 100% อยู่นะครับพวกกระจังหน้าอะไรต่างๆเนี่ยแน่นอนรถไฟฟ้าไม่จำเป็นจะต้องมีแค่ช่องลมเพียงด้านล่างนี่นะครับเพื่อเอาไปทำให้มอเตอร์เนี่ยเย็นลงนอกจากนั้นแล้วนะครับใน model year 2024 เนี่ยได้มีการเปลี่ยนนะครับไฟหน้าเป็นแบบ Pixel Technology นะครับตัวท็อปสุดของ C40 แล้วนะครับเป็นไฟหน้าที่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะฉลาดนะครับในไฟหน้า 2 ตัวนี้นะครับมี LED อยู่ 84 ตัวนะครับแล้วก็สามารถปิดได้แต่ละตัวตามที่รถคิดเลยว่าควรจะปิดตอนไหนนะครับเพื่อไม่ให้แยงคนขับที่กำลังขับมาจากฝั่งตรงข้ามนะครับเวลาเปิดไฟสูงเนี่ยคุณก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไปแยงหน้าเขานะครับเพราะว่ารถใช้กล้องหน้ารถเนี่ยในการสแกนถนนด้านหน้านะครับเพื่อทำให้การขับขี่ของคุณเนี่ยไม่ไปแยงตาใครและก็แน่นอนครับในไฟหน้าเป็นแบบ Thor Hammer เป็นเอกลักษณ์ของ Volvo มานานแล้วล่ะเหมือนค้อนของตอนอกจากนั้นแล้วนะครับใน model year 2024 ได้มีการเปลี่ยนสีนี้นะครับเพิ่มสี Vapor Grey Metallic มานะครับก็ต้องบอกว่าสวยใช้ได้เลยนะครับเป็นสีเทาแบบนี้ผมว่า น่าสนใจอยู่นะสีนี้ เทียบกับปกติคนอาจจะไปมอง Fjord Blue นะตัวสีฟ้าที่ต้องบอกว่าค่อนข้างขายดีเลยใน Volvo C40 ครับนอกจากนั้นแล้วแน่นอนว่าคันนี้เป็นรถไฟฟ้านะครับจะต้องมี frunk หรือว่า front bonnet ด้านหน้าเดี๋ยวเราเปิดมาดูกันว่ามีที่เก็บของมากไหมครับ เนี่ยเปิดขึ้นมาปกติถ้าเป็นแบรนด์อื่นเนี่ยบางคันเขาจะเอามอเตอร์วางไว้เลยแต่ว่า Volvo เนี่ยก็ได้ทำการใช้สอยพื้นที่ได้ดีอยู่ระดับหนึ่งนะครับด้วยความที่แชสซีเนี่ยยังเป็นแชสซีแบบรถ ICE อยู่ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นแชสซีรถไฟฟ้า 100% พอเราเปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับก็จะมีที่เก็บของให้สามารถใส่ของได้ระดับหนึ่งไม่ได้เยอะมากมายอะไรพวกนี้แล้วก็ toolkit อยู่ด้านในนี้หมดเลย นะครับเมื่อต้องการใช้นะครับใน Volvo C40 เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อครับ ต้องบอกนะครับว่าดีไซน์ด้านข้างของ C40 เนี่ยแน่นอนว่าเป็นแบบ SUV ที่เป็น coupe นะครับด้านหลังก็จะเป็นดีไซน์ลาดๆหน่อยที่เปลี่ยนอีกจุดหนึ่งเลยนะครับก็คือล้อลายใหม่นะครับปกติ C40 จะเป็นล้อลาย 19 นิ้วอยู่แล้วแต่ว่าเป็นอีกดีไซน์หนึ่งนะครับมาใน model year ปีนี้อันนี้ดูสปอร์ตมากขึ้นแล้วก็ดูเฉียบคมมากขึ้น นะครับแล้วก็แน่นอนว่าเป็นรถไฟฟ้านะครับเขาต้องให้ยางรถไฟฟ้ามา Pirelli P Zero ตัว Electric เหมาะสำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าให้ยางมาได้ดี แล้วก็ขับขี่เนี่ยต้องบอกว่าเกาะถนนใช้ได้เลยนะครับเจ้า P Zero ตัวนี้ยางด้านหน้าเป็น 235 50 R19 นะครับก็จะมีแก้มที่ไม่ได้กว้างมากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าด้วยความที่คันนี้เนี่ยมีมอเตอร์ไฟฟ้าที่ค่อนข้างแรงเขาก็เลยให้มา 235 เนี่ยผมว่าก็กำลังพอดี ด้านข้างมันจะดูเนียบๆ minimalist หน่อยนะเป็นไฟเลี้ยว LED ด้านข้างนะครับหูกระจกสีดำให้ความสปอร์ตนะครับและด้านข้างก็เป็นดีไซน์ slope ลงมาถึงด้านหลังนี้เลยนะครับต้องบอกว่าดีไซน์ค่อนข้างเท่เลยครับยางด้านหลังนะครับด้วยความที่คันนี้มีมอเตอร์ค่อนข้างแรงนะครับต้องใช้ยางด้านหลังที่มีความกว้างกว่าหน่อยนะครับเป็น 255 45 R19 แทนนะครับคันนี้นะครับในปี Model Year 2024 นะครับได้มีการอัปเกรดแบตเตอรี่ให้ใหญ่ขึ้นนะครับจาก 78 กิโลวัตต์ชั่วโมงไปเป็น 82 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งทำให้การวิ่งเนี่ยวิ่งได้ไกลขึ้นกว่าเดิมพอสมควรเลยนะครับ NEDC วิ่งได้ 600 กว่าโล แต่ถ้า WLTP ก็จะประมาณ 550 หรือว่า 500 ต้นๆนะครับแล้วแต่คนขับเลย ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าครับนี่มีช่องชาร์จนะครับ DC กับ AC การชาร์จที่ไวสุดของเจ้า C40 Recharge นะครับใน model year ปีนี้นะครับสามารถทำได้ที่ 200 กิโลวัตต์แล้วซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างเร็วเลย นะครับเมื่อเทียบกับ model year ตัวเก่าเนี่ยจะอยู่ที่ 150 กิโลวัตต์ซึ่งสามารถทำการชาร์จนะครับ 10-80%ได้ภายใน 25-28 นาทีเท่านั้นซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างเร็วเลย มีมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวนะครับเป็น setup เหมือนเดิมแหละนะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 406 แรงม้าครับและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 660 นิวตันเมตรซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างเร็วเลย นะครับด้วยความที่รถน้ำหนักเนี่ยไม่ได้เยอะมากมาย แล้วก็เป็นรถขนาดเล็กนะครับค่อนข้างแรงเลยแหละ แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าคู่นี้นะครับสามารถทำ0ถึง100 ได้ภายใน 4.3 ถึง 4.5 วิเท่านั้น ซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างเร็วเลยขับเคลื่อน 4 ล้อเลยต้องบอกว่าให้ความมั่นใจค่อนข้างสูงเลยนะครับแต่ว่าแน่นอน Volvo เป็นแบรนด์ที่เน้น safety นะครับเลยตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยรถ Volvo ทุกคันนะจะมีการล็อก top speed อยู่ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งผมก็เสียดายหน่อยๆนะด้วยความที่สมรรถนะของรถยนต์เนี่ยค่อนข้างสูง แต่ว่าเข้าใจได้ครับว่า Volvo เนี่ยเขาค่อนข้างเน้น safety ก็เลยจำกัด top speed นี้มา ดีไซน์ด้านหลังของ C40 นะครับเน้นความเป็น coupe เนี่ยเห็นไหม เป็น coupe เลยถ้าเป็น XC40 จะขึ้นมาถึงนี่แล้วค่อยลงนะครับแล้วก็ให้สปอยเลอร์ด้านหลังนี้มานะครับเพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับ C40 ตัวนี้ ช่องลาดลมตรงนี้นะครับเพื่อปล่อยอากาศพลศาสตร์ของ Volvo C40 เนี่ยให้ได้ค่อนข้างดีเลย แล้วก็มีสปอยเลอร์เล็กๆอยู่ด้านบน กระจกก็ค่อนข้างลาดเลยแหละนะครับเขาเลยไม่ได้ใส่ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้ แต่ว่าก็ต้องลองดูนะครับว่าเวลาฝนตกเนี่ยมันจะบังวิสัยทัศน์ไหมนะครับเวลาการขับขี่ C40 ตัวนี้อยู่นะครับไฟท้ายก็เป็นดีไซน์ของ C40 เลย ทรง C แบบ 3D 2 ฝั่งเลย ก็จะให้ความ feel คล้ายๆกับด้านหน้านะที่เป็น Thor Hammer อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างรับกับด้านหน้าเลย โลโก้ตรงนี้ C40 นะครับและด้านขวานี่เป็นรุ่น Recharge Twin นะครับซึ่งบอกว่าคันนี้เป็นแบบมอเตอร์คู่ทั้งหน้าและหลัง ด้านล่างก็จะเป็นดีไซน์แบบเรียบๆหน่อยนะไม่ได้แบบว่าสปอร์ตอะไรมากมาย เรามาดูด้านในกันนิดนึงนะครับพอเวลาเตะเปิดเนี่ย นะครับใช้เวลานิดนึงนะครับเตะเปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะมีที่เก็บของที่ต้องบอกว่าเล็กกว่า xc40 อยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับหายไปประมาณ 100-200 ลิตรเลยนะครับด้วยความที่หลังคามันลาดตั้งแต่นู่นลงมาแล้วนะครับก็จะเหลือที่แค่เท่านี้บล็อกนี้ก็สามารถใส่ของได้สบายๆอยู่แหละนะครับเพราะด้วยความที่รถมันไม่ได้สูงจากพื้นมากนะก็สามารถสไลด์ของเข้าไปได้ตามสบายเลยนี่แล้วนี้ก็มีที่เก็บสายชาร์จมาให้ด้วย มันจะมีล็อกใส่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็สามารถห้อยถุงได้เลยตรงนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างจะฉลาดเลยเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อครับ ขึ้นมาด้านในของเจ้า Volvo C40 นะครับต้องบอกว่ามันดีไซน์มาค่อนข้างจะดูดีเลยแหละพอเวลาขึ้นรถมานะครับจะสังเกตได้ว่าปุ่ม Start เนี่ยหายไปแล้วนะครับขึ้นมาเนี่ยก็คือเหยียบเบรกแล้วรถก็จะ Start เลยนะครับ Wake up ขึ้นมาคล้ายๆกับ Tesla เลยนะครับก็แบบว่าให้ความเป็นรถไฟฟ้าหน่อย นะครับพอเราต้องการจะไปเนี่ยก็แค่ใส่เกียร์แล้วก็สามารถขยับไปได้เลย พูดถึงดีไซน์รวมๆเนี่ยต้องบอกว่ามันก็ยังเป็นดีไซน์แบบ Volvo เหมือนเดิมอยู่ ตั้งแต่ Facelift ครั้งล่าสุดใน XC40 แล้วก็ C40 นะครับจะเปลี่ยนมาใช้เป็นระบบปฏิบัติการ Android หมดแล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่าใช้งานก็โอเคแหละ มี Google Map อะไรในรถมาให้เลยนะครับเวลาเราตั้งไปไหน สมมติผมตั้งกลับไป Volvo นะ นี่นะครับมันก็จะคำนวณให้เลยนะครับว่าแบตเตอรี่จะเหลือเท่าไหร่นะครับเมื่อเวลาเราวิ่งไปถึงเหลือ 88% สมมติ แต่ที่ผมไม่ชอบเนี่ยก็คือเวลาการใช้งานมันค่อนข้างยากนะเวลาจะปรับแอร์อะไรเงี้ยต้องกดนี่อะ กว่าจะหาเจอปรับแอร์มันเป็นดิจิตอลหมดเลยผมเสียดายเหมือนกันนะครับจริงๆควรจะใช้งานได้ง่ายกว่านี้สักหน่อยนึงก็ยังดี แต่แน่นอนครับว่า Volvo ค่อนข้างเน้นระบบ safety นะครับเมื่อเปิดกล้องรอบคันเนี่ยโอ้โหจะเห็นได้ว่าค่อนข้างชัดเลย แต่ผมค่อนข้างแปลกใจนะใน Volvo C40 ตัว Recharge เนี่ยพวก Drive Mode ไม่มีเลยนะครับก็คือขึ้นมาโหมดไหนมันก็มีโหมดเดียวนะไม่มีโหมด Sport Eco Comfort อะไรนะครับมีแค่โหมดเดียวเท่านั้น 1 โหมดที่เราเลือกได้ก็คือ Off Road Mode เท่านั้นนะครับเวลาเปิด Off Road Mode มันก็จะเน้นให้รถการขับขี่เนี่ย torque อยู่ที่ล้อมากขึ้น แล้วก็เปิดพวกระบบ Hill Descent Control อะไรอย่างนี้นะครับเพื่อเวลาลงเขาเนี่ยจะได้สะดวกสบายมากขึ้น แต่ผมแน่ใจแล้วใครซื้อ C40 ไปคงจะไม่ไป Off Road อะไรขนาดนั้นหรอกนะครับแต่ว่าถ้าจำเป็นเราก็สามารถเปิดใช้ได้เวลาเผื่อไปสวนทุเรียนไปซื้อทุเรียนอะไรอย่างนี้นะครับคันนี้ก็สามารถไปได้ ระบบ Driver Support แน่นอนว่าคันนี้มี Pilot Assist มาให้อยู่แล้วนะครับ Pilot Assist ตัว Full เลยนะครับ Pilot Assist ก็คือยิ่งกว่า Adaptive Cruise Control ตัวธรรมดานะครับก็คือจะเลี้ยวให้ในเลนนะครับเราก็ต้องจับพวงมาลัยไว้แล้วมันก็จะเลี้ยวให้ตามเลน นะครับ Lane Keeping Assist พวก Adaptive Brake เยอะแยะเนี่ยมีครบอยู่แล้วนะครับแน่นอนว่าเป็น Volvo เนี่ยแต่ว่าที่เราปิดได้ก็มีเพียงแค่ Lane Keeping Aid นะครับกับ Ready to Drive Notification โหมดหนึ่งที่ผมชอบมากใน Volvo เนี่ยก็คือ One Pedal Drive นะครับใครที่เคยขับรถกอล์ฟเนี่ย feel เหมือนอย่างนั้นเลย เวลากด on นะครับเวลาปล่อย คันเร่งเนี่ยคันเร่งก็คือเหมือนเป็นเบรกทีเดียวเลยเวลาเราปล่อยมันก็จะเบรกให้ถึงหยุดเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างดีนะเวลาใครขับแล้วชินกับมันเนี่ยเวลาการปล่อยมันจะค่อนข้างดีเลยนะครับการขับขี่แบบว่าไม่เหนื่อยเท่าไหร่แต่ว่าถ้าใครไม่ชินอาจจะบอกว่ามันรำคาญหน่อยหนึ่งสิ่งที่เรียกว่าโหมดสปอร์ตได้ก็คือ steering wheel firm พอเวลาเปิดแล้วมันจะทำให้พวงมาลัยหนักขึ้นมันก็จะเหมือนโหมดสปอร์ตหน่อยๆแหละแต่แค่ปรับพวงมาลัยอย่างเดียวนะครับพวกคันเร่งอะไรต่างๆก็ยังเหมือนเดิมอยู่หน้าคนขับนะครับเป็น Digital Driver Display แบบ Full เลยนะครับด้านขวาจะเป็นเกจวัด Power กับการชาร์จนะครับและด้านซ้ายก็จะเป็นเกจวัดความเร็วนะครับตรงกลางก็จะเป็น Google Map เราสามารถเปิดแล้วก็ดูได้จากตรงนี้เลยซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างดีเลยพวงมาลัย Multi Function นะครับตัวนี้เป็นตัวล่าสุดของ Volvo แล้วฝั่งนี้จะเป็นพวก Cruise Control นะครับและฝั่งขวาก็จะเป็นพวก Multi Function นะครับปรับจอด้านหน้านั่นเองตรงกลางเนี่ยมีแท่น Wireless Charge มาให้วางแก้ว2อันตรงนี้แล้วก็เป็นคันเกียร์แบบสไตล์ Volvo แน่นอนว่าอันนี้เป็นรุ่น C40 ตัวธรรมดานะไม่ใช่ตัว Volvo ตัวแพงถ้าเป็นแบบซื้อ XC90 อะไรแบบนั้นอันนี้จะเป็นคริสตัลของแบรนด์สวีเดนนะซึ่งต้องบอกว่ารู้สึกดีกว่าตัวนี้อันนี้มันพลาสติกธรรมดานะครับ ที่วางแขนตรงนี้นะครับแล้วก็เบาะเนี่ยต้องบอกว่าสามารถเลือกได้นะครับมี2แบบให้เลือกนะครับก็คือเบาะแบบนี้นะครับเป็นหนังสลับกับผ้าตัว cloth ตัวนี้นะครับหรือว่าเลือกเป็นหนังสลับกับหนังสูทนะครับซึ่งต้องบอกว่าผมชอบตัวนั้นมากกว่านะอันนี้มันรู้สึกแบบถูกไปหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นตัวหนังสูทเนี่ยมันจะแบบคล้ายๆ Alcantara นะ ดูสปอร์ตกว่าตัวนี้อันนี้มันจะเน้นความแบบว่า environmental friendly หน่อยนะด้วยความที่มันรถไฟฟ้าอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือลำโพง Harman Kardon นะครับซึ่งต้องบอกว่าเสียงค่อนข้างจะดีเลยนะครับถ้าเปิดเบสสุดเนี่ยผมว่ามันแรงไปหน่อยนะต้องปรับลงเพราะว่าลำโพงเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยหนึ่งอย่างที่ผมไม่ชอบเกี่ยวกับ C40 เลยก็คือหลังคาด้านบนเนี่ยมันค่อนข้างจะร้อนเลยด้วยความที่ C40 เนี่ยไม่สามารถปรับให้กระจกมันทึบขึ้นได้หรือว่าไม่สามารถปิดกระจกได้เลยนะครับแน่นอนว่าเข้าใจ Volvo มันดีไซน์มาสำหรับ C40 ดีไซน์มาสำหรับสวีเดน นะครับแต่ว่าคันนี้มันมาขายบ้านเราควรจะให้ที่ปิดอะไรมาสักหน่อยก็ยังดีนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างร้อนเลยต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยคันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มด้วยนะเวลารถมาจากโรงงานแบบนี้เลยติดมาให้เป็นกัน UV นิดหน่อยเองนะครับใครนั่งด้านหลังก็ต้องบอกว่าโคตรร้อนเลยนะครับใน C40 ตัวนี้ต้องไปลองติดฟิล์มหรือว่าซื้ออะไรมาติดกันดูนะครับถ้าใครซื้อ C40 ไปก็ต้องบอกว่าดีไซน์ด้านในก็ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับแต่ว่าติดที่ไอ้หลังคาเนี่ยทำให้การนั่งเนี่ยมันค่อนข้างร้อนหน่อยนะครับด้วยความที่แดดบ้านเรามันร้อนครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันต่อครับ ครับทุกคนตอนนี้นะครับเอิร์ธก็มาอยู่ในเจ้า C40 แล้วนะครับต้องบอกว่าการขับขี่เนี่ยมันก็สไตล์ Volvo แหละนะครับจริงๆแน่นอนว่าสไตล์ของรถยุโรปอยู่แล้วนะครับที่มันจะต้องรู้สึกแน่น firm เลยครับความเร็วสูงเนี่ยค่อนข้างมั่นใจ C40 เนี่ยนะครับมีมอเตอร์ไฟฟ้าคู่นะครับเหมือนที่ผมบอกไปนะ406 แรงม้า 660 นิวตันเมตรซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างแรงเลย นะครับเวลาเหยียบอะไรต่างๆเนี่ยมาเร็วมากนะครับด้วยความที่เป็นระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับแต่ก็เสียดายหน่อยนึงนะครับที่ top speed มัน limit ไว้ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าก็เข้าใจได้แหละแต่ว่า บริษัทเขาเน้น ความ safety นะก็เลยใส่ speed limit ตัวนี้มานะครับเสียงลมอะไรต่างๆเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับจากหูกระจกจาก บังลมกระจังหน้านะก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับกระจกหน้าก็ไม่มี นะครับส่วนใหญ่มาจากล้อเลยใหญ่ๆนะครับแล้วก็เสียงภายนอกเวลาเข้ามาเนี่ยมันก็ยังมีเสียงอยู่บ้าง นะครับแต่ด้วยความที่เข้าใจแหละว่า nature ของ C40 นั้นเป็นตัวแบบ entry level นะครับไม่ได้เป็นแบบตัว high end สุดของ Volvo ไม่ได้เป็นรุ่น flagship อะไรพวกนั้น นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น xc40 ตัวที่เป็น T8 เนี่ยผมว่าตัวนั้น เก็บเสียงได้ดีกว่าผมไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะเพราะว่าตัวนั้นมีเครื่องยนต์นะครับก็จะแบบว่ามีเสียงสั่นหน่อยอาจจะทำให้เสียงด้านนอกเนี่ยหายไปบ้างด้วยความที่อันนี้ไม่มีเสียงอะไรเลยมันก็จะค่อนข้างดังหน่อยนะเสียงยางตัวนี้พวงมาลัยเนี่ยก็ต้องบอกว่าสไตล์ Volvo นะครับ เวลาเลี้ยวเนี่ยมันไปตามสั่งเลยนะครับระยะฟรีแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้สามารถปรับได้นะครับว่าจะเอาแบบหนักหรือจะเอาแบบเบานะครับแต่ไม่มี driving mode มาให้เลือกนะจะเป็นโหมดแบบนี้โหมดการขับขี่ปกติแบบนี้เท่านั้นนะครับมีโหมดเดียวก็คือ off road mode พอเวลาใช้ความเร็วสูงเนี่ยต้องบอกว่ารถยนต์ค่อนข้างนิ่งนะครับช่วงล่างก็นั่งสบายอยู่ในสไตล์ฉบับของ Volvo อยู่แล้วนะครับระบบ Safety ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็แน่นอนครับ Volvo จะต้องมีระบบAdaptive Cruise Control ที่เป็นแบบ Pilot Assist นะครับเวลาเปิดโหมด Pilot Assist นะครับกดปุ่มตัวนี้ นะครับ เราก็จะสามารถเลือกความเร็วได้ว่าจะขับเร็วเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ นะครับแล้วก็จริงๆก็ให้มันขับได้เลยแหละนะครับสามารถปรับได้ว่าจะเอาไกลจากคันด้านหน้าเท่าไหร่ นะครับระบบ Pilot Assist ต้องบอกว่าน่าจะเป็นหนึ่งใน Adaptive Cruise Control ที่ดีที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าอยู่ตรงกลางเลนแบบเป๊ะๆเลยพอเวลาปล่อยพวงมาลัยมันก็ขับได้เลย นะครับในเมืองนะครับแล้วก็ Pilot Assist เนี่ยอยู่ถึงจุดหยุดนิ่งเลยซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างดีเลยนะครับเวลาขับในเมืองอะไรเนี่ยมันจะทำให้การขับขี่เหนื่อยน้อยลงพอสมควรเลยนะครับระบบ Navigation อะไรต่างๆทำมาค่อนข้างดีนะครับด้วยความที่ตัวรถเนี่ยใช้ระบบ การสั่งการระบบ Android นะครับซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างดีเลยมี Google Map ให้ด้านหน้านะครับและตรงกลางก็ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับระบบเบรกของเจ้า Volvo C40 นะครับต้องบอกว่ามีการปรับได้ค่อนข้างเยอะ นะครับจะไม่ได้มีแบบว่า Paddle Shift สามารถปรับได้ขนาดนั้นนะครับปรับแบบว่า 1 2 3 4นะว่าจะเอาระบบเจ้าเบรกเท่าไหนนะครับแต่ว่าในโหมด Setting เนี่ยพอเวลาเราเข้าไป นะครับใน Driving เนี่ยเราจะสามารถเลือกได้ นะครับ ว่าเราอยากได้ One Pedal Drive แบบไหนนะครับมีแบบเปิดตลอดเวลาเลยก็คือเป็น One Pedal Drive ตลอดเวลาเลยนะครับเวลาปล่อย นะครับมันก็จะเป็นแบบว่าดึงสุดเลยนะครับหรือว่าเป็นโหมด auto นะครับโหมด auto เนี่ยก็จะปรับสภาพตามถนนด้านหน้านะครับว่ามันควรจะเบรกขนาดไหนนะครับเพื่อทำให้การขับขี่เนี่ยมัน smooth มากที่สุดสไตล์ Volvo นะครับแต่ผมส่วนตัวไม่ชอบนะปิดไปเลยนะครับแต่ว่าใครที่ต้องบอกว่าซื้อมาใช้เนี่ยต้องบอกว่า ถ้าเรียนกับมันแล้วใช้งานเนี่ยมันก็จะค่อนข้างคล่องนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายนะก็ต้องแล้วแต่คนไป Volvo C40 นะครับต้องบอกว่าช่วงนี้นะฝนตกค่อนข้างแรง นะครับเวลาการขับขี่เนี่ยบางคนแบบโอ้ยเกรงกลัวว่ารถไฟฟ้าจะผ่านน้ำได้ไหมกลัว น้ำท่วมขึ้นมาเยอะนะครับแต่ผมต้องบอกเลยว่าน้ำท่วมนิดหน่อยเนี่ยไปได้สบายๆเลยด้วยความที่แบตเตอรี่มัน protect มาค่อนข้างดี นะครับแล้วก็แน่นอนว่า Volvo นะครับอยู่ที่ประเทศที่หิมะตกค่อนข้างเยอะก็ต้องบอกว่ามีความชื้นค่อนข้างเยอะเขาก็เลยต้องทำแบบนี้มาให้ค่อนข้างดีนะครับผมว่า 100-200 มิลลิเมตรเนี่ยผ่านไปได้สบายๆเลยเจ้า C40 ตัวนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนสำหรับเจ้า Volvo C40 Recharge นะครับผมต้องบอกว่าเป็นรถยนต์ที่ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยนะครับต้องบอกว่า Volvo C40 ตัวนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนนะครับราคาเพิ่มมาจากเจ้า Model Year ก่อนนะครับอยู่ที่ 40,000 บาทนะครับจาก 275 เป็น 279 แล้วนะครับ 2.79 ล้านบาทนะครับซึ่งต้องบอกว่าราคาก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับด้วยความที่เป็นรถ Volvo ขนาดไซส์เกือบจะเล็กสุดแล้วแต่ว่าไม่ใช่เล็กสุดแล้วตอนนี้เพราะว่ามี EX30 ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรอดูรีวิวกันในอนาคตนะครับแต่อยู่กับ C40 กันก่อนนะครับต้องบอกว่าค่อนข้างดีเลยพวกเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยแน่นอนว่า Volvo จัดเต็มอยู่แล้วนะครับระบบ safety มีมาให้ครบต้องบอกว่ามอเตอร์ไฟฟ้าค่อนข้างแรงแต่ผมว่า C40 เนี่ยเป็นรถที่เหมาะกับการขับในเมืองมากกว่านะครับโดยเฉพาะยิ่งเป็นรถไฟฟ้าแล้วก็ความเร็วสูงเนี่ยค่อนข้างจะทำได้ไม่ได้ดีมากมายขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเลขมอเตอร์เนี่ยมันก็ทำบ่งบอกว่ามันแรงมากแต่ว่า 406 แรงม้าผมว่ารู้สึกไม่ได้ถึง 400 เท่าไหร่หรอกน่าจะประมาณ 350 340 ประมาณนั้นนะครับ0 ถึง 100 ก็ทำได้ค่อนข้างเร็วนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ต้องบอกว่าดีไซน์เนี่ยค่อนข้างสวยและเป็นเอกลักษณ์ของ Volvo Style Scandinavian นะครับ ใครนะครับที่สนใจ The All New Volvo C40 Recharge ตัวนี้นะครับสามารถไปชมที่โชว์รูมของ Volvo ทั่วประเทศเลยครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งคอมเมนต์ด้วยครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ